คุณผู้ชมครับ นี่เป็น สิบ ปีเด๊ะๆนะฮะที่ผมเริ่มเก็บสะสม LEGO Marvel Super Hero นะครับ Mini Figure เนี่ยผมเริ่มเล่นครั้งแรกนะครับตอนปี สองพันสิบสี่ นะครับและปัจจุบันนี้คอลเลกชันของผมก็เรียกว่าเติบโตมากๆ มีทั้งตัวธรรมดาที่ออกใหม่ๆ ไปจนถึงตัวหายากที่ยากมากๆ ที่มานั่งวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเล่าเรื่องราวของ Mini Figure สองตัวด้วยกันที่มีความพิเศษมากๆ นั่นก็คือ สอง ตัวที่คุณกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอ นี่ จิ๋วปิ๋วสุดๆไปเลย ความพิเศษของมินิฟิกเกอร์สองตัวนี้นะครับ มันเป็นงาน Exclusive จาก New York Toy Fair ปี สองพันสิบสอง สิบสอง ปีที่แล้วเท่านั้นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยสองตัวนี้ตอนที่ผมเข้าวงการมาเนี่ยผมยังไม่ทราบว่า เฮ้ย ไอ้สองตัวเนี้ยมันได้มาจากเงื่อนไขอะไรกันแน่นะครับ เวลาเข้าไปดูเขาขายกันใน eBay หรือตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย description หรือว่าข้อมูลของสินค้าก็จะระบุว่า เฮ้ย สองตัวเนี้ยมันมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวในโลกนะ เอ๊ะ สองตัวนี้มันมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวในโลกนะ เอาเป็นว่าตอนนั้นอ่ะเข้าใจว่ามันมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวบวกลบนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็น Exclusive ที่น้อยกว่าตัวอื่นที่ออกตามมาทีหลัง เพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันจะ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ พันกว่าตัวก็มีเหมือนกันซึ่งตอนแรกเงื่อนไขการได้เนี่ยผมก็เข้าใจว่า อ๋อ เขาให้พวกที่แบบสื่อมวลชนอะไรแบบนี้ที่แบบว่าไปทำงานข่าวอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ เหมือนเวลา ที จี เอส จัดในไทยก็จะมีสื่อมวลชนไปลงทำข่าวลงคลิปนู่นนั่นนี่พิธีเปิดบลาบลาผมก็นึกว่ามันเป็นของที่ให้ในเงื่อนไขนั้น แล้วพออ่านอ่านไปอีกอ่ะก็มีข้อมูลที่ต่างกันออกไปอีก เขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นของสมนาคุณให้กับเหล่าลูกค้าที่ไปออกบูธให้สำหรับคนออกบูธเท่านั้นอ่ะก็โอเค จนมาตอนหลังเนี่ยผมก็มารู้ข้อมูลที่แท้ทรูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นจริงหมดก็ได้ เพราะว่าอาจจะมีสื่อมวลชน หรือว่าคนที่ไปออกบูธที่ได้รับเจ้าคู่นี้ที่มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวในโลกนะครับผม ข้อมูลจากหนังสือ LEGO Marvel Visual Dictionary ได้บอกว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อคุณเล่นแอปพลิเคชัน ซึ่งเงื่อนไขที่ถูกระบุไว้ในหนังสือนะครับคือมันเป็นโปรโมชั่นของแอปพลิเคชัน LEGO Superhero Movie Maker App ซึ่งเป็นแอปที่แบบคุณเคยเห็นเด็กแบบพวกฝรั่งไหมที่เขาเอาเลโก้มาทำเป็น stop motion นะแล้วเป็นหนังอะที่แบบเขาขยับทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยแอปพลิเคชันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นแอปที่ถ่ายภาพทีละเฟรมทีละเฟรมแชะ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 นะฮะแล้วพอถ่ายรูปทีละเฟรมเสร็จปุ๊บเขาก็จะ render เป็นวิดีโอมาให้อะไรแบบนี้ ซึ่งผมเคยเล่นอยู่แวบๆอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันในตอนนั้นนะครับซึ่งถ้าย้อนไปเนี่ยแอปนี้ก็โหสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันซึ่งตอนนั้นคุณภาพโทรศัพท์กล้องหน้านี่เรียกว่าเหี่ยกว่าปัจจุบันนี้เยอะนะฮะภาพที่ได้มันก็จะแบบ อืม นั่นแหละ และสองตัวนี้นอกจากความพิเศษแค่มันมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวในโลกเนี่ย มันยังมีความ unique มากกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่า อ่ะ โอเค เรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ นี่คือ Heroic แปด เป็น Iron Man ที่แพงที่สุดใน LEGO Marvel Super Hero นะครับ ณ เวลานี้นะครับ ตัวนี้มีจุดเด่นยังไง แน่นอนว่า นี่เป็น Iron Man เพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่มีการสกรีน มีการสกรีนใบหน้าลงบนหัวเลย มีการสกรีนลวดลายของหมวกเนี่ยลงบนหัวเลย นี่อันนี้ด้านหลัง นะครับ แหมผมว่าตอนได้มาเนี่ยผมส่องอย่างกับส่องพระเลยนะเรียกว่าของแท้ทุกกระเบียดนี่ดูด้านล่างนะฮะก็มีมีตราของเลโก้ผมไม่แน่ใจนักว่ากล้องจะโฟกัสนี่บนหัวนี้ก็มี โลโก้ของเลโก้ด้วยเช่นกันนะครับ หวังว่าจะเห็นกันชัดๆนี่นะฮะคือทั่วโลกมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคู่แต่ คู่หนึ่งนี้อยู่ในมือผมแล้วตอนนี้แล้วผมก็ไม่ได้จับพวกมันทั้งคู่มานานมากๆในช่วงหลังอีเวนต์ Civil War นะครับ Civil War ครั้งแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะรู้ดีว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยถูกยิงตายแต่ว่าไม่ได้ตายจริงหรอกแต่หลังจากนั้นเนี่ยบักกี้นะครับหรือว่าเจมส์บูแคนนันบาร์นส์คู่หูเขานะฮะก็มารับบทกัปตันอเมริกาแทนแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลยเพราะว่า ในบรรดา minifig ของเลโก้เนี่ยมีเพียงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นบักกี้ในชุดกัปตันและนอกจากนี้นะครับโล่ของกัปตันเนี่ยจะมีความแตกต่างจากโล่ในยุคปัจจุบันเพราะว่าโล่เนี้ยมันมีสันฐานแบน เห็นไหม มันจะแบนราบไปเลยแล้วก็มีการสกรีนลายของโล่กัปตันอเมริกาลงไปนะครับ แล้วก็ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ถ้าจะลองเทียบกับโล่ปัจจุบันอ่ะผมมีตัวใกล้ๆมือพอดีนี่คือโล่กัปตันอเมริกาเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับคุณจะเห็นว่ามันใหญ่กว่าแล้วมันก็จะมีความนูนนะครับแบบแบบโล่ในการ์ตูนโล่ในหนังอะไรเงี้ยแต่นี่เขาจะแบนเลยแบนตั้งแต่ นะครับผมนี่ก็เป็นความพิเศษนะครับของทั้งสองตัวนี้ อุ้ยจับไปก็มือสั่นทีเดียวนะฮะกลัวแบบ กลัวมากๆจริงๆผมไม่ได้ไม่ได้จับเจ้าสองตัวนี้มา โหนานอะ สี่ปีสามสี่ปีต้องมีนะครับแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะจับมันอีกแล้วหลังจากที่รีวิวในคลิปนี้นะครับโอเคหลังจากที่ได้ดูตัวน้องในระยะใกล้ๆกันไปแล้วนะครับทีนี้เรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะเรียกว่าเป็นนิทานที่ให้อะไรกับคนฟังประมาณหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่เป็นนักสะสมหรืออะไรก็ตามนะครับผมได้เจ้าจิ๋วสองตัวนี้มานะครับตอนปีสองห้าหกสองนะตอนนี้หกเจ็ดก็ประมาณเท่าไหร่ห้า สี่ สี่ปีเกือบห้าปีแล้วนะครับเรื่องราวของคืนนั้นเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ผมจำไม่ลืมเลย ตอนนั้นน่ะผมพยายามที่จะหาว่าใครนะที่มีแบบ Iron Man Heroic Age นะครับแล้วก็กัปตันอเมริกาโฉมบักกี้คู่นี้ในงาน New York Toy Fair พอ search eBay ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอยู่ หลายคนเลยที่แบบกำลังตั้งขายบางคนก็แบบเฮ้ยดูสภาพไม่ดีบางทีก็มีแยกเดี่ยวบางทีก็มีกัปตันอเมริกาแต่ว่าโล่ไม่มีหรือว่าเอาเอาโล่อื่นมาใส่นะครับเพราะอย่างที่บอกไปโล่ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีมันจะมีความ unique สุดๆไปเลยในบรรดาหลากหลายร้านเนี่ยผมก็ต้องคัดนะซึ่งเวลาซื้อของราคาสูงใน eBay นะครับบางทีผมก็แบบต้องไล่อ่าน description ทีละคนนะฮะแต่ผมอ่ะก็มาถูกใจคนนี้เอาเป็นว่านามสมมุติเขาชื่อเควินกันละกันเควินนะครับเป็นคนอเมริกาอยู่คอนเนติคัตนะครับแล้วก็ description ที่เขาเขียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าอลังการมากผมผมชอบคนที่แบบเวลาขายของแล้วอหังกาแบบเนี้ยซึ่งตอนนั้นถ้าผมในความทรงจำผมถ้าจำไม่ผิดนะเขาเขียนประมาณว่าถ้าคุณคิดว่าสองตัวนี้เป็นของปลอมไม่ต้องเสียเวลาส่งข้อความมาถามผมเพราะว่าผมเนี่ยมีงานยุ่งคืออารมณ์ประมาณแบบกูไม่เสียเวลาเอาของปลอมมาขายแล้วกูก็ไม่อยากเสียเวลามานั่งตอบใครอะไรเงี้ยกูมั่นใจมากว่าสองตัวเนี้ยแท้สัสๆเลยเรียกว่ามั่นใจสุดๆผมก็ โอเค ปิดประมูลอีกสี่วันตอนนั้นราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ตอนสิ้นสุดการประมูลเนี่ยเวลามันอยู่แถวๆตอนตีสามผมก็รอเลยว่าเอ้ยตัวนี้ตั้งใจเอาแน่นอนห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ประมูลปุ๊บเนี่ยผมใส่ราคาไปหนึ่งวินาทีสุดท้ายผมใส่ไป หกหมื่น กว่ามั้งแต่ว่ามัน max bid ที่แบบ ห้าหมื่นห้าพัน โดยประมาณอ่ะผมก็ได้ราคานั้นทีเนี้ยผมต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงเหตุผลที่ผมตัดสินใจประมูลจากเควินเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาเขียนแบบ ข้อความอันอหังกาแบบนั้นแต่ว่า เนื่องจากณวินาทีนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องเป็นสื่อมันต้องเป็นคนที่ออกบูธหรืออะไร something เท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้สองตัวนี้ผมก็เฮ้หมอนี่นี่มันมีโอกาสได้อย่างนั้นจริงๆไหม ผมก็เลยเอา ไอ ดี ใน eBay เขาอะไป search แล้วก็ไปเจอคนที่แบบชื่อนามสกุลเดียวกันคือฝรั่งอาจจะชื่อนามสกุลประมาณกันอะ เยอะมากแล้วผมก็เจอคนที่ใช่คนนี้จริงๆเขาเคยถ่ายรูปอ่าสองตัวนี้ลง ไอ จี ถ่าย คอลเลกชันของเขาแล้วเวลาเขาไปที่งานอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเคยเหมือนเป็นเป็นพนักงานในบูธเลโก้หรืออะไรก็ไม่รู้นะผมเคยเห็นเขาห้อยบัตรอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบถ้าใครจะได้ของจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นคนแบบนี้แหละคนที่ทำงานอยู่ในวงวานงานอีเวนต์หรือว่าอาจจะเคยทำงานเป็นรับ job ให้เลโก้หรืออะไรสตง staff อะไรประมาณนี้ก็กดตาม ไอ จี เขาไว้ปึ๊กระหว่างที่ได้มาเนี่ยผมก็มีความสงสัยว่าทำไมคนที่เขามีคอลเลกชันที่หายากขนาดนี้คุณลองคิดดูนะร้อยกว่าตัวในโลกนี่ น้อยมากนะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันจะมีบางตัวที่แบบมีตำหนิของไม่ครบแล้วก็ พ่อแม่ที่เอาไปให้เด็กเล่นสูญหายอะไรอีกจนไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ของที่แบบมีสภาพสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่กี่คู่ในโลกทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะขายผมมาเก็บความสงสัยนี้ไว้จนกระทั่งปีหกสี่ครับเควินเนี่ยเขาก็โพสต์ ไอ จี เนี่ยครับถ่ายรูปผู้ชายคนหนึ่งเป็นฝรั่งตัวอ้วนๆมีเคราใส่เสื้อสีส้มๆนะครับอยู่กับกองเลโก้มากมายมหาศาลด้านหลัง เขาก็บอกว่าขอบคุณเจฟมากๆที่แบบว่าช่วยเคลียร์ของคอลเลกชันต่างๆที่อยู่ในห้องใต้ดินของฉันนายสละเวลามาช่วยแพ็คช่วยนู่นนี่ในการเป็นธุระหน้าที่ในการขายของสะสมมากมายในห้องใต้ดินและเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าผมอ่ะไม่มีความสุขกับงานอดิเรกนี้อีกต่อไปแล้วและผมต้องการเงินนำมา support ครอบครัวมากกว่าห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยพลาสติก ชัดเคตอนนั้นนี่คือ เป็นคำพูดที่แบบว่าเหมือนตบหน้าเตือนสติผมเหมือนกันนะถ้าเกิดใครที่ย้อนไปดูบุกบ้านเนครอสผมก็จะบอกว่าผมอะมีความฝันว่าแบบผมจะเป็นคนแก่ที่อยู่ท่ามกลางคอลเลคชันเลโก้ของเล่นต่างๆที่ผมสะสมอะไรแบบนี้นะครับแต่พอพอมามองชีวิตจริงอ่ะเฮ้ยบางครั้งอ่ะชีวิตเราอาจจะต้อง ต้องการเงินเอามาใช้จ่ายในวันที่ผมอาจจะมีลูกหรือว่าในวันที่ครอบครัวหรือว่าตัวเองอาจจะเดือดร้อนผมอาจจะป่วยจนไม่มีเงินรักษาตัวบางครั้งผมอาจจะต้องตัดใจจากความฝันของตัวเองก็ได้ซึ่ง อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการมีเป้าหมายการมีความตั้งใจอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่เรื่องของเควินเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการอยู่กับความเป็นจริงเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งในตัวเควินก็คือเขาเป็นคนที่ Family Man มากๆแล้วเขาเป็น geek ที่ enjoy กับ pop culture ต่างๆก็คือไม่ต่างจากพวกเรานี่แหละถ้านึกภาพก็คือแบบก็คงเป็นเซียออตโตในเวอร์ชั่นฝรั่งอะไรประมาณนี้เวลามีงานของเล่นก็ไป มีงาน Comic Con ก็ไปมีงานแบบพวก เอ โฟร์ งานชุมนุมเกี่ยวกับแบบพวก pop culture อะไรเงี้ยเขาก็จะไปถ่ายรูปกับนู่นนั่นนี่มาเพราะว่าในอีกแง่มุมหนึ่งอ่ะเขาก็ทำงานเป็นศิลปินนะครับรับวาดรูป artwork นู่นนั่นนี่อะไรซึ่งเป็นงานของเขาอีกส่วนหนึ่งและในชีวิตอีกมุมหนึ่งเควินเนี่ยเขามีลูกสาวอยู่สองคนแล้วเขาก็มีภรรยาเนาะมีมีภาพลักษณ์ที่เป็น Family Man มากๆนะครับวันหยุดก็มานั่งเหมือนเอาเตาบาร์บีคิวอะเหมือนหนังฝรั่งที่มาข้างบ้านมาย่างสเต็กนู่นนั่นนี่เล่นกับลูกในวันที่ลูกแบบจบการศึกษาเขาก็แบบเอ้ยนี่ลูกสาวคนเล็กของฉันเนี่ยจบเกรดนู้นเกรดนี้แล้วแล้วก็เขาก็ใส่หมวกบัณฑิตนะนะเหมือนเหมือนบัณฑิตของประเทศไทยนี่แหละเขาก็ถ่ายรูปลงนู่นนี่ด้วยความภาคภูมิใจ จนกระทั่ง เมื่อปีที่แล้วครับ เรื่องของเควินเนี่ยก็ เรียกว่าจบแบบชีวิตจริงแล้วกัน อันนี้ถือว่าผมไม่ได้ลงรูปนะ เพราะว่าผมผมต้องการรักษา privacy นะครับ เอาเป็นว่าคุณรู้จักว่าเขาคือเควินก็พอ เรื่องราวต่างๆที่ผมเคยพบเห็นนะครับ ครอบครัวของเควิน ชีวิตที่เขาใช้สิ่งที่เขาทำเท่าที่เขาเปิดเผยใน ไอ จี ผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่มีความสุขคนหนึ่ง แต่เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ย เขาก็ได้โพสต์ข้อความนะครับที่แบบว่า ทำเอาผมที่งวงแงอยู่ตาสว่างเลยอ่ะเรียกว่าใช้คำนี้ก็แล้วกัน เขาบอกว่าเขากำลังทำเรื่องหย่ากับภรรยานะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา ยี่สิบสาม ปี ด้วยหัวใจที่แตกสลาย ด้วยข้อความที่เขาเขียนเนี่ยเขาค่อนข้าง ตัดพ้อนะครับ และไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมด แต่มันก็มากพอที่จะทำให้ให้คนอ่านเนี่ยรู้ว่า เขาถูกภรรยานอกใจ แล้วเขาเขียนทิ้งท้ายว่าไม่มีใครควรที่จะต้องเจอกับเรื่องราวแบบนี้ ผมและลูกๆควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกความรักและกำลังใจ ผมจะก้าวผ่านไปให้ได้ บลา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  คือเอาจริงๆมันก็เป็นมันก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกแบบจี๊ดๆนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเควินเขาเป็นคนที่แบบ Family Man ทุ่มเททุกอย่างเพื่อครอบครัวถึงขนาดว่าขายของเล่นของสะสมของเขานะฮะ แต่ว่าจุดจบเนี่ยมันกลับไม่ได้สวยงามเลยนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกการเดินทางของเจ้าสองตัวนี้นะครับที่อยู่ในมือผมแล้ว เรื่องของเควินเนี่ยมันมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างในเรื่องของความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่านะครับ ถือว่าผมได้ทำบันทึกเรื่องราวของคอลเลกชัน สิบ ปี LEGO Marvel ของตัวเองไว้ในวิดีโอนี้ก็แล้วกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของเอ่อสองตัว limited จากงาน New York Toy Fair สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะครับ แล้วก็มีความสุขกับของสะสมของตัวเอง และหวังว่าเรื่องราวของมินิฟิกเกอร์สองตัวนี้นะครับ จะเป็นอุทาหรณ์หรือว่าทำให้คุณฉุกคิดหรือได้อะไรบางอย่างจากพวกมัน ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Advice ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนรายการของเราอย่างต่อเนื่อง และแน่นอน ถ้าคุณเข้าไปซื้อสินค้าไอทีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนี่ยอย่าลืมใส่โค้ด NECROSS ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณประหยัดนอกเหนือจากโปรโมชั่นแล้ว ซื้อสินค้าที่ไม่ได้จัดโปรใส่โค้ด NECROSS ลดแน่นอน นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวไปแล้วครับ บาย